นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้มาเจอเคสที่ปทุมนะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะฮะในเรื่องของการ ดัดแหนบนะครับ ว่าเวลาเอารถลงต่ำแล้วเนี่ยนะครับมันมีหลายวิธีนะครับทำให้มันต่ำได้แต่ว่าต่ำยังไงมันขี่ได้ ตาแป๊บนึง ตาแป๊บนึง อ่านะครับ ทำให้มันต่ำมันมีหลายวิธีนะครับแต่ทำยังไงให้มันดีที่สุดนะฮะแล้วก็ทำแล้ว ให้สบายใจนะครับอย่างอย่างที่คนมักจะกลัวกันว่าการดัดแหนบอ่ะมันเป็นยังไงนะครับถ้าดัดดีๆนะครับดัดสวยๆงามๆเนี่ยมองไม่ออกนะว่ามันดัดนะครับแล้วก็ ทรงมันจะสวยแหนบมันจะไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างกรณีแบบนี้นะครับก็คือทำให้รถต่ำลงโดยการคว่ำแหนบนะครับแล้วก็ชักแหนบออกหนึ่ง ใส่กล่องหนึ่งนิ้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือเนี่ยลองดูแหนบ นะครับถ้าเพื่อนๆเห็น จากกล้องแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันเป็นคลื่น คลื่นเป็นลอนเลยนะฮะนะครับ เหมือนกับ ต้องการจะเหยียบแหนบ นะครับเหยียบแหนบอย่างเดียวเพื่อให้แค่มันต่ำลงนะฮะ แต่ว่าไม่ได้สนใจว่าแหนบเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเป็นลอนหรือเปล่านะครับ อ่ะโอ้โหยิ่งมาดูข้างนี้ข้างนี้หนักเลยนะฮะ แต่แต่ทำไมดูในกล้องมันมันไม่เหมือนกับ เนี่ยฮะเพื่อนๆลองดูกันนะครับว่า ชัดไหมแต่ถ้าเป็นภาพจริงเนี่ยมันชัดมากเลยครับว่ามันคด นะครับว่าว่าว่ามันคด เป็นคลื่นเป็นลอนเลยนะฮะ ก็ นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสวยงามแน่นอนนะครับระดับแบบทรงเดิมเลยนะฮะโค้งสวยเข้ารูปแน่นอนนะครับ ก็ อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเห็นน้องแจ้งว่าด้านหน้าด้วย แป๊บนึงแต่จริงๆมันดัง มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าโหลดต่ำนะครับแต่ว่า อ่า มีอะไรเอ่ย อ๋อใส่ตัว ข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีอะไร ไหนว่าข้างหน้าเป็นไรอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างหน้านะครับยางกันกระแทกนะฮะ อันนี้ด้านนี้ถอดไปแล้วครับจริงๆต้องถอดนะฮะแล้วมาดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้ไม่ได้ถอด ข้างนี้ไม่ได้ถอดนะครับ มันก็กระแทกอยู่ข้างเดียวรถก็เป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับนี่ก็คือเป็นอาการที่ลูกค้าแจ้งว่ามันมันขี่ไม่ได้เลยนะมันทำไมมันยุบแล้วมันซ้ายมันขวานะครับก็คือมันมันค้ำอยู่นะครับ การกระแทกตัวนี้มันค้ำอยู่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่มีนะฮะ นะครับมันก็เลยกระแทกอยู่ข้างเดียวแล้วก็เลยเป๋นะครับ แต่จริงๆถ้ารถโหลดขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ควรที่จะถอดออกทั้งสองข้างแหละครับ นะ มันจะไม่ค้ำนะฮะนี่คือพอมันลงปุ๊บมันค้ำไงทีนี้ยุบข้างไม่ยุบข้างเพื่อนๆลองคิดดูอาการแล้วกันนะครับว่าจะไปยังไงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ เปิดเปิดร้านวันแรกนะครับก็ได้เจอเคส เคสกับการดัดแหนบ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับมาวันแรกก็เจอแล้วนะครับ นี่ เป็นขึ้นไปรอนเดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่นะครับ จบหล่อแน่นอนคันนี้นะฮะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ